สวัสดีค่ะ อาจารย์บีเลขรับทรัพย์ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรเด่นวิ่งล่างสองตัวนะคะ เป็นสูตรที่อาจารย์ใช้ประจำนะคะ สูตรนี้อาจารย์จะย้อนหลังให้ดูตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลยนะคะ ที่เราใช้นะคะ สูตรนี้ไม่มีหลุดนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สูตรที่ใช้อาจารย์ใช้สูตรอะไรนะคะ สูตรที่ใช้จะเป็นหลักแสนครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยบน หลักร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สาม หลักร้อยครั้งที่สี่ แล้วมีตัวตัวเลขอะไรบ้างนะคะ สำหรับสูตรเราได้มาร์กนะคะ ตำแหน่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ หลักแสนครั้งที่หนึ่งจะเป็นเลขเก้านะคะ หลักร้อยบนจะเป็นเลขสาม หลักร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งจะเป็นศูนย์ห้าหกนะคะ หลักร้อยครั้งที่สามจะเป็นเลขห้า หลักร้อยครั้งที่สี่จะเป็นเลขสาม เสร็จแล้วนำแปดนะคะ นำแปดมาบวกคงที่นะคะ รวมกันแล้วมันจะได้สามสิบเก้านะ แล้วก็เขียนแค่ตัวเลขเก้านะคะ ทีนี้เอาเก้ามาบวกสี่ก็จะเป็น จะเป็นเลขสามนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเป็นเจ็ดกับเก้านะคะ รอบต่อไปเจ็ดหนึ่ง ผลที่ออกก็คือเจ็ดแปดนะคะ รอบต่อไปหกศูนย์ ผลที่ออกคือเก้าศูนย์ รอบต่อไปเก้าสาม ผลที่ออกคือเจ็ดเก้า รอบต่อไปได้สามกับเจ็ด ผลที่ออกคือหนึ่งเจ็ดนะคะ เราสังเกตนะคะ รอบวันที่ สิบหก กุมภาเนาะ มันจะเป็นเก้ากับสามนะคะ สังเกตว่าเป็นเก้ากับสาม มีอยู่สองตำแหน่งที่มันชนกันที่มันเหมือนกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกเลขเก้าเหมือนกันเลยนะคะ รอบวันที่หนึ่งมีนากับรอบวันที่สิบหกพฤษภานี้ เจ็ดกับหนึ่งมันชนกันนะคะ รอดูว่าผลที่ออกมันจะเป็นเลขเจ็ดหรือเปล่า รอดูผลนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้มารับโชคร่วมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ